เอาเบลล่าจ๋าพูดถึง
วันนี้มาร่วมเปิดตัวใหม่
The Portrait Expert
ใช่ค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ Oppo นะคะ วันนี้เปิดตัวค่ะ Oppo Reno 8 Series 5G ค่ะ ให้คุณถ่ายภาพ Portrait สวยได้ในแชะเดียวค่ะ
ได้ลองแล้วหรือยัง
ได้ลองแล้วค่ะ ทาง Oppo ส่งมาให้ลองที่บ้านชอบมาก คือมันมีหลายฟังก์ชันมากค่ะ สามารถแบบปรับแต่งให้ภาพเราดูสวยได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยน background พื้นหลังให้เป็นไฟ bokeh ให้เราสวยโดดเด่นขึ้นมาได
อย่าง Oppo เขาขึ้นชื่อเรื่องถ่ายภาพ
้
ถ่ายภาพ
อยู่แล้วอย่างรุ่นนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือความชัด
พิเศษขึ้นไปอีก
ชัดที่สุดเนี่ยคือ 64 ล้านพิกเซลเลยค่ะ ฉะนั้นก็คือมันได้ทั้งเรื่องของความชัดเรื่องของความสวยงามด้วยค่ะ
ตอบโจทย์เราเลยไหมคะ
คือทุกวันนี้เราสื่อสารผ่านภาพถ่ายอยู่แล้ว เราถ่ายทุกอย่างที่แบบมันผ่านเข้ามาในชีวิตเรา
อ่าฮะ
ทั้งแบบจะสายคาเฟ่สายท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆอะค่ะ
ดูใช้ได้
เราสามารถใช้ Oppo จบในเครื่องเดียวได้เลย
อ่า
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
โอเคฝากฝาก
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Oppo Reno 8 Series 5G นะคะ ใครที่อยากถ่ายภาพได้สวยๆนะคะ มาลองใช้ Oppo ดูค่ะ
ปังมาก
พูดถึงกระแส
Congratulations ค่ะ
ยินดีค่ะนางเอก
congratulation นางเอก
นางเอก 200
สองร้อย
นางเอก
ล้านค่ะ
200
จะทะลุสามแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งเป้าไว้ที่ห้าหรือพันดีค่ะ
ไม่ได้ตั้งเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าคือเหมือนแบบทีมเขาก็ตั้งไว้เป็น
อ่า
step แหละที่จริงค่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วเล่าถึงความลุ้นของเราได้ไหมคะแบบกับตัวเลข
แต่ละวันว่าจะยอด
ตัวเลข
เออ
ขึ้นยังไงอย่างเงี้ย
ในแต่ละวันมันออกมาทุกวันอ่ะเบลล่า
จะบอกว่าช่วงนี้ก็แบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนิดนึงสารภาพ
อืม
เพราะว่าก็ฝนตกน้ำท่วมเยอะเราก็
เออ
ค่ะ
เข้าใจได้ว่าคนอาจจะไม่สะดวกไปดู แต่ว่า ช่วงนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีฝนแล้วนะคะ
อ่า
<laughs> ค่ะ ยังไงฝากเข้าโรงหนังด้วยนะ
ลุ้นทุกวันเนาะ
ก็ลุ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าก็จะมีทีมงานส่งยอดมาให้ดูทุกวัน
อัปเดต
จริงๆวันแรกหลังจากเข้าฉายวันแรกแล้วอีกวันหนึ่งเปิดมา50
ค่ะ
50 ล้าน
ล้านอะไรเงี้ยเบลเป็นความรู้สึกยังไง
ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ คือ เอาจริงๆยุคนี้ก็คาดเดายากด้วย เพราะว่ามันมีแบบเรื่องแบบหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนยังให้การตอบรับที่ดีมากๆ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง 50 ล้านแรกแล้วก็ยอดต่อๆมาด้วยค่ะ
เหมือนมันเป็นหนังที่คนแบบเหมือนจูงมือเด็กจูงมือคุณตาคุณยายไปดูมันเป็น
อยากดูเออ
ทุกเพศทุกวัย
ภาพแบบน่ารัก
คือด้วยความที่ละครก็ดูได้ทั้งครอบครัวด้วยเด็กดูได้ไปถึงแบบผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ ก็หนังก็เหมือนกันค่ะ ก็จะได้เห็นภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็สามารถชวนกันไปได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
มันมีคนใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยไปดูด้วยเป็นยังไงบ้าง
ไปดู
ใช่ก็ชื่นใจค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นคำตอบนะเหมือนแบบเขาอินแล้วเขาก็รักในหนังในละครของเรามากอย่างเงี้ย
เหมือนมันทำให้ชุดไทยมันกลับมาแบบ fever ด้วยมั้ง
กลับมาด้วยไหมอ่ะ
ใช่ค่ะด้วยตัวของเบลเองด้วยที่เป็นแม่เกสรแต่งตัวแบบ มีความทันสมัยมีหมวกมีอะไรก็จะทำให้การแต่งตัวสนุกขึ้น
ดูล้ำดูล้ำ
ในโซเชียลคนก็
ด้วย
cover กันเยอะมาก
ใช
ค่
่
เป็นแม่เกสรกันเยอะใช่ไหม
ะ อืก็ขอบคุณมากๆค่ะ
จริงๆตัวเบล
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคนไอคอนของการใส่ชุดผ้าไทยไปแล้วเหมือนกัน
ไอคอน
ผ้าไทย
อ๋อก็ยินดีนะคะยินดีมากๆเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนใส่กันเยอะๆแหละ
เห็นเบลบอกว่าตอนดูรอบสื่อมาแล้วแต่ก็
ไปดู
จะ
คือจะชวน
อีกรอบ
ไปดูอีก
คุณแม่ไปดูอีกรอบนึงเพราะว่า
อ่า
ใช่ค่ะไปดูอีกรอบนึงเพราะว่าขอยอมรับว่าแบบรอบสื่อยังโฟกัสไม่ได้
โอ้โห
<laughs> มันตื่นเต้นมันลุ้นเพราะว่าเราดูในฐานะคนทำงานแล้วก็จะดูแบบ
เออเออ อืมอืม
CG เฮ้ยอันนี้เราถ่ายใน
ยังไง
อ่าจับผิดจับอ่า
กรีนอย่างเงี้ย
เหมือนนึกว่าตอนนั้นถ่ายยังไง
อืม ใช่ CG สวยอุ้ยหน้าเรามุมนี้รอดปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นแนวนั้นไปก็เลยต้องไปดูอีกรอบนึงแบบสงบสงบ
<laughs> อ่า
อ๋
อ่
ค่ะ
อ
า
อืม
แม่
คุณแม่ดู3รอบแล้วแล้วก็
อ๋อ
โอ้
ยืนยันว่าจะดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ออกโรงค่ะ
คือไปดูกับใครคะแม่ชวนคนนู้นคนนี้ไปด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่คุณแม่เขามีแขกเยอะมีญาติอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็ว่าจะพาคุณยายไปดูด้วย
ค่ะ
อ่
ค่ะ
คือคุณแม่ก็ไม่มี
า
limit เหมือนกัน
ตอนนี้เบลดูไป2 รอบแล้วก็ว่าจะดูอีกเพราะว่ายังเก็บรายละเอียดไม่หมด
สอง
ไออีกกี่รอบถึงจะละเอียดครบอะคะ
อืม ถึงจะละเอียดพอ
จนกว่าจะออกจากโรง
<laughs> เก
ทุกเวลาเราดูหนังเรื่องนี้มันเป็นความรู้สึกยังไงเบล
๋
สำหรับเบลนะคะมันอิ่มอ่ะมันรู้สึกแบบมันมีหลายรสชาติด้วยมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องการบูเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเบลรู้สึกว่ามันมีแบบทุกรสชาติแล้วก็ตอนเดินออกมามันยิ้มแล้วมันก็มีความสุขแบบไม่รู้ตัวเบลรู้สึกนะว่าถ้าใครที่แบบแบบเครียดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาดูก็คลายเครียดได้
อืม
อย่างคนทำงานเองมันหายเหนื่อยไหมพอเห็นตัวเลขเห็นกระแสตอบรับหรืออะไรเงี้ย
มวลบุก
หายเหนื่อยค่ะความจริงก็คือหายเหนื่อยตั้งแต่วันแรกตั้งแต่แบบทุกคนที่มี feedback กลับมารวมถึงก็เห็นคลิปแบบคุณตาคุณยายจูงมือกันไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชื่นใจรวมถึงเด็กๆที่เอาเงินออมแล้วก็พาคุณแม่เขาอะไปดู
โอ้
เออ
คือเราไม่คิดว่าแบบโหอะไรมันยิ่งใหญ่ในใจเรา
มันจะขนาดนี้
จาก
อะก็ขอบคุณ
ฝีมือผลงานมัน
แฟนๆทุกคน
ฝีมือผลงานมันประจักษ์อยู่แล้วแหละแต่ก่อนที่หนังจะเข้ามันมีแบบเสริมดวงอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบ
ไปมูอะไร
เออ
ใส่
อย่างเงี้ยไหม
เออ
มู
นิดนึงอะไร
นิดนึง
เพราะเรา
อย่างเงี้ย
เอาให้ถึงเป้า
ก็มูอยู่เหมือนกันนะ
เออให้มันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมลูก
อ่ะมีไหม อืม
คือก็มีไปไหว้แหละเพราะว่า
อ่า
<laughs> คือด้วยความที่มีบุคคลในประวัติศาสตร์จริงแล้วก็มีแบบอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนไปขอขมาไปแบบอะไรนิดนึงว่าบางทีการแต่งตัวของเราอาจจะไม่ตรงกับยุคขนาดนั้นแบบ
บริษัท อืม อื ม อืม
อ่า
แต่ว่ามันเพื่อแบบ character อะไรประมาณ
อืม
อ่า
เนี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ขอยอดไม่ได้อะไร
อ๋อ
อ่า
จริงๆเบลเชื่อเรื่องพวกนี้ประมาณไหนเรื่องมูเตลูเรื่องเรื่องอะไร
มูเตลูเรื่องไหว้เรื่องขออะไรเงี้ย
คือเบลอะมองว่ามันเป็นเรื่องราวหรือว่า ตัวละครที่เคยมีอยู่จริง
อืมอืม
อืม
ฉะนั้นเราก็คือแบบเหมือนเราคล้ายๆว่า
ทำความเคารพ
<laughs> ให้เกียรติแล้วก็บอกกล่าวอะไรประมาณเนี้ยแหละค่ะ
อืมอืม
หลายที่ไหมคะ หลายที่ไหมคะ
หลายจุดไหม
ไปมาหลายที่ไหม
ที่ไป
ก็หลายอยู่
อืมหลายจุด
แนะนำสักที่ได้ไหมครับ
<laughs> ก็หลักๆก็จะเป็นแบบเหมือนวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือไปเองส่วนตัว
ไปกับทางทีมค่ะทาง
ค่ะ
GDH Broadcast
ไปที่ อยุธยาหรือว่ายังไง
เบลไม่ได้ไปอยุธยาค่ะแต่ว่าก็ไปตั้งแต่ตอนช่วงก่อนเปิดกล้องด้วย
ค่ะ อืม ถึงขั้นต้องบนไหมอ่ะ
ไม่ใช่ว่า ค่ายจะมีโปร
ไม่บ่น
มาบน
ไม่บนนะไม่กลัว
กลัว <laughs> กลัว
เออเออเออ
ค่ะ
นึกว่าจะมีโปรเจกต์แคมเปญแก้บน
แกบน
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าทางออฟฟิศเขาได้ขออะไรไปหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
อ่ะอย่างวันรอบสื่อเบลบอกว่าแบบต้องได้100
ค่ะ
ล้านถ้าไม่งั้นขาดทุนแสดงว่าตอนนี้ได้ทุนคืนหรือยังคะ
ได้ทุนคืนแล้วนะ
เบลคิดว่านะแต่เบลไม่แน่ใจเพราะว่าเบลไม่รู้ว่าแบบทางทีมเขาใช้งบ PR หรือว่าอะไรหลังจากนั้นเยอะแค่ไหนค่ะ
ทุนไปเท่าไหร่ อืมอืม
แต่ตอนนี้หนังก็กำลังจะเตรียมออกฉายในหลายๆประเทศด้วยเบล
สี่ประเทศ
อืม
มี plan กับตรงนี้ไหมคะหรือว่ายัง
ค่ะ
มีต้องไปเดินสายไหม
ไง อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan ค่ะแต่ว่าคือถ้าแบบมีจัดหรืออะไรก็ยินดีค่ะ
อ่า
พูดถึงฝากถึงแฟนๆต่างประเทศที่จะได้ดูอีกสี่ประเทศก่อน
ค่ะก็ฝาก International Fans ด้วยนะคะก็ฝากสนับสนุนบุพเพสันนิวาส2ด้วยค่ะ
เบลวางตัวเลขไหมคะว่าจะเป็นนางเอกกี่ร้อยล้าน
กี่
จะไปสุดตรง
ดี
ร้อยล้านกี่พันกี่พันดีคะ
ไหนดี
อยากสักเท่าไหร่อยากสักเท่าไหร่
อย่าคาดหวังเ
เอ
เออ
ลยเดี๋ยวผิดหวังเอาเป็นว่าเท่าไหร่เท่านั้นเราถือว่าการที่คนมาดูหนังแล้วมีความสุขได้รอยยิ้มกลับบ้านนั่นคือกำไร
เออ
เออเอาละ
แต่ไอซ์ก็บอกว่า500 ล้านขั้นต่ำนะ
ใครนะคะ
500 ล้านขั้นต่ำ
500 ล้านขั้นต่ำ
ไอบอกว่า
ไอพาลีไอพาลี
พาลิส
ก็ตามนั้นละกันอาย
เออ
โอเค
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอถามละครนิดนึงวันก่อนไปสั่งพี่โป๊ปเรื่องพรหมลิขิตบอกว่า
ค่ะ
เออ
ฉากที่เข้ากับเบลยากที่สุดคือที่ต้องเล่นเป็นเขาเป็นลูกแล้วเบลเป็นแม่
เป็นแม่ เออเวลาเขามองหน้าเราเป็นแม่ไม่ได้
เออเขาบอกว่าเขามองเราเป็นแม่ไม่ได้
ก็เราแบบ
เราสวย
อ่อนเยาว์หรือเปล่า <laughs> แซวแซวไม่หรอกค่ะคือตอนที่จะต้องเล่นเป็นแม่ลูกกันจริงๆจะ
เออ
อืม
ต้องทำสมาธิเยอะมากด้วยความที่หนึ่งคือไม่เคยด้วย
อืม
แล้วก็
ว่าเล่นเป็นคู่รักกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่เคยแบบเหมือนต้องเล่นเป็นแม่ของคนที่อายุแบบรุ่นนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เป็นแม่ โตแล้ว รุ่นนี้
อืม
แล้วบอกพี่โป๊ป
ใช้คำว่ารุ่นนี้
เราก็คือ เหมือนก็ใส่ inner แหละ
อืม
เชื่อไม่ต้องแบบไปคิดวอกแวกถึงแบบอุ๊ยพี่โป๊ปมาเล่นเป็นลูกฉันคือไม่คิดเลยเราแค่โฟกัสว่าแบบนี่คือพ่อฤทธิ์
อืม
เออ
เออ
ของแม่การะเกดอย่าง
เขาบอกว่าเขาใช้
เออลูก
นี้
สมาธิกับฉากอะไรเงี้ยเยอะมาก
แม่
ค่ะพี่โป๊ปใช่ไหม
ๆเราด้วยไหมใช่ใช่
ด้วยค่ะพี่โป๊ปอะเห็นเลยว่าตั้งใจเป็นพิเศษเพราะว่าปกติก็จะมีแวะเล่นบ้างแต่ว่าพอต้องเล่นเป็นลูกเราจริงๆคือแบบตั้งใจ
เพราะเขาเครียดไง
แต่เขา
อืม
เขาบอกว่า
คือเอาอย่างนี้ละกันคือกลัวแบบกลัวมันจะไม่สมจริงด้วยกลัวอารมณ์ไม่ได้ด้วยอยากให้คนที่ดูอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโป๊ปเบลแต่ว่าก็เป็นแบบแม่การะเกดแล้วก็
เออ
อืม
พ่อฤทธิ์
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาขอให้เบลแต่งหน้าแก่กว่าหน่อยได้ไหมแต่เราบอกว่าไม่ได้หนูต้องสวย
เขาก็แซวว่าอยาก แต่งแก่หน่อย
เออ
ไม่จริงไม่ได้พูดไม่ได้บีบอะไรเรื่อง
เออ
makeup เลยก็คือตามแบบที่กองเขาจัดให้เลยค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วเราต้องแบบอย่างเป็นแม่เราต้องแบบอายุมีอายุเบอร์ไหนอะคะในเรื่อง
อืม คือด้วยความที่เป็นแม่ยังสาวก็เลย
อืม
ด้วยความที่ character ของเกสุรามก็เป็นคนแบบร่าเริงด้วยฉะนั้นก็คือมันจะไม่ได้โชว์ออกมาทางแบบ physical สักเท่าไหร่แต่ว่าการแต่งตัวก็จะเป็นแบบคุณแม่มากขึ้นค่ะ
อืมลูกคนนี้
แล้วเรามองพี่โป๊ปเป็นลูกได้ไหมคะ
อ่า
ก็ถ้า ในบทบาทในการทำงานก็ได้ค่ะ
อ่าลูกคนนี้ขี้อ้อนไหมคะ
เขาก็จะชอบเล่นแบบแม่ครับแม่ครับ
อ๋อ
อย่ามาจับ
เออ เออเออ
ค่ะ
เป็นดู ลูกโตเชียว
อืม <laughs> ค่ะ
พี่เบล
ถามเรื่องประเด็นลีน่าจังนิดนึง
มัน นิดนึงเนาะมันมีประเด็นดราม่าขึ้นมา
เน็ตไอดอลรุ่นใหญ่
เน็ตไอดอลรุ่นใหญ่เขาพูดถึงเรา
มาพูดถึงเราพูดถึงเรา
เราได้เห็นข่าวบ้างไหมอะไรเงี้ยที่แบบเขา
ได้ติดตามบ้างไหมคะเบล
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
เราเห็นคลิปหรือยังเบล
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
อธิบายเรื่องมาก่อน
อ่ะ
ที่เขาเราไลฟ์สดพูดถึงเรา
อ๋อ
ว่าแบบว่า หนังบุพเพดังได้เพราะว่าเขาด่าเรา ถามกันตรงๆเลยแล้วกัน
เออ
เอาเป็นว่าขอบคุณคุณแม่ลีน่าที่นึกถึงแล้วกันนะคะ
เออ
<laughs> ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าทำไมถึงลืมเขาเขาด่าจนดังเลยนะว่าอย่างนั้นหนูคิดยังไงลูก
อ๋อ
เขาบอกขอบัตรสักใบก็ไม่ได้ทำเขาเลย
เออ อยากดูหนังฟรีสักใบหนึ่งก็ยัง
เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่
อ่า
ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวส่งบัตรไปให้ค่ะ
แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะที่เขาออกมา จ้วงเราขนาดนี้
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสค่
เออเออ
แสดงว่าส่วนตัวก็ยังไม่ได้เห็นคลิปนั้นหรือที่มันเป็นไวรัลอยู่
ะ ไม่ได้เห็นค่ะ
เออเออเออ
ว่าตอนนี้หนังก็200 ล้านไปแล้วเนาะ
ค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับยอดหรอก
อ๋อ
จริงๆเขาก็เป็นแฟนคลับท่านหนึ่งของเรา
<laughs> ค่ะ
ใช่
โอ้ค่ะ
คอยติดตามเชียร์เราตลอดแต่ว่าเราอาจจะลืมบุญคุณเขาเขาบอกแบบนี้
เออเขาพูดเขา
โอ๊ยไม
เออ
พูดแบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
่ไม่ไม่ไม่เคยลืมบุญคุณใครที่สนับสนุนเลยหรือว่าแบบเป็นกำลังใจให้เราอะนะคะ
เออ
งั้นอยากจะบอกอะไรกับแม่ลีน่า
ขอบคุณมาก
แล้วฝากบอกอะไรน้องเบล
ๆเกรงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่
อ้อนอ้อนแม่ซะหน่อยบอก
แม่ค่ะ
เออ
รักนะคะ
เออ
ขอให้แม่อวยพรให้ถึง500
ค่ะ แม่อวยพรให้เบลด้วยนะคะ
เออ
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ย